ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเองก็บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าศาลจะไม่ได้สั่งหรือว่าห้ามว่าห้ามสลายการชุมนุมแต่ตนเองรวมถึงศรสเองก็ไม่เคยมีคำสั่งให้สลายการชุมนุมอยู่แล้วแต่เรื่องของข้อจำกัดในกฎหมายเนี่ยแหละค่ะที่ศาลมีคำสั่งออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะทำให้มีการแสดงความคิดเห็นเรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวอย่างนักวิชาการด้านนิติศาสตร์เองค่ะก็ได้มีการแสดงความห่วงใยเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมายโดยบอกว่าหากมีคำสั่งออกมาในลักษณะเช่นนี้อาจจะทำให้ปัญหาอื่นๆตามมาเพราะว่ากลุ่มอื่นๆอาจจะเลียนแบบในลักษณะเดียวกันได้ไปติดตามจากรายงานของคุณกาญจนาสมบุญตันกันค่ะ
ศรสมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ศรสและเจ้าหน้าที่ของศรสทุกคนจะไม่สามารถปฏิบัติภารกิจโดยเฉพาะส่วนที่เป็นสาระสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดไว้ได้ เพราะคำพิพากษาของศาลแพ่งที่สั่งห้ามศรสทั้งเก้าข้อดังที่ทราบกันทั่วไปแล้วนั้น สภาวะเหมือนสูญญากาศที่ขาดการบังคับใช้กฎหมายเช่นนี้ จึงเป็นความเสี่ยงสูงต่อการที่สังคมจะเพิ่มความขัดแย้งและความไม่สงบสุขมากขึ้นอีกเพราะภาครัฐไม่อาจบังคับใช้กฎหมายได้แล้ว ซึ่งจะเป็นสภาวะที่ไม่พึงประสงค์เป็นอย่างยิ่ง ศรสจึงแสดงความเสียใจต่อพี่น้องประชาชนที่ศรสไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชนได้เนื่องจากศาลแพ่งมีคำพิพากษาดังกล่าว
ข้อห่วงใยของคณะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส
การชุมนุม
ที่ส่งผ่านถึงสังคมต่อการทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยระหว่างการชุมนุมของกปปสนับจากนี้อาจไม่สามารถทำได้โดยง่ายหลังจากเกิดข้อจำกัดในทางกฎหมายจนทำให้ผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างศรสกลายเป็นเพียงเสือกระดาษ
ยกระดับการชุมนุมขับไล่รัฐบาล
ในมุมมองนักวิชาการด้านนิติศาสตร์อย่างนายเอกชัยชัยนุวัฒน์เห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับศรสกำลังกลายเป็นหน่วยงานที่กลายเป็นอัมพาตเพราะแม้จะมีกฎหมายรองรับแต่ไร้ซึ่งอำนาจในการจัดการหรือดำเนินการให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขเรียบร้อยโดยเร็วตามเจตนารมณ์ของกฎหมายดังกล่าว
ซึ่งตัวพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันมีประโยชน์เฉพาะในกรณีที่ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็จะต้องมีการประกาศมาตรการต่างๆใช้คราวนี้เมื่อศาลไปกำหนดมาตรการเก้าข้ออย่างเนี้ยในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่มีมาตรการใดๆนะที่จะทำให้สถานการณ์นั้นไม่ฉุกเฉินเมื่อศาลเข้ามากำหนดมาตรการเก้าข้ออย่างเงี้ยก็เท่ากับว่ามันไม่เกิดผลใดๆนะครับตัวการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไม่มีประโยชน์
แต่แม้ข้อจำกัดทางกฎหมายที่เกิดกับศรสจะทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่อย่างน้อยยังมีกระบวนการที่สามารถต่อลมหายใจให้หน่วยงานที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองยังสามารถรักษากฎกติกาของสังคมได้และยังเป็นการหยุดยั้งสงครามกลางเมืองเมื่อการชุมนุมในทุกรูปแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ยื่นอุทธรณ์ได้ครับแล้วควรควรต้องอุทธรณ์ควรต้องอุทธรณ์คำสั่งศาลนะครับเพราะว่าถ้า เป็นคำตัดสินที่ออกมาเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้ยกเลิกตัวประกาศแต่มันก็ทำให้รัฐบาลทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับคำตัดสินนี้มันทำให้เกิดสองอย่างขึ้นครับ เอ่ออย่างหนึ่งก็คือ การชุมนุมนี้จะเลิกก็ต่อเมื่อเขาตัดสินใจเลิกเอง หรือสองก็คือจะเลิกก็ต่อเมื่อมีการปฏิวัติ นะครับดังนั้น ทั้งสองสองอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ มันกระทบผู้อื่น นะฮะทำลายระบอบประชาธิปไตย นะครับผมไม่อยากเห็นการปฏิวัติเกิดขึ้นเพื่อเป็นจุดจบของการชุมนุม
กฎหมายถือเป็นกฎกติกาของสังคมโลกที่ให้การยอมรับ เพื่อให้การกระทำใดๆไม่กระทบสิทธิของผู้อื่นภายใต้กรอบกติกาที่ถูกวางไว้ แต่เมื่อการชุมนุมของคนกลุ่มหนึ่งได้ถูกรองรับทางกฎหมาย โดยบางครั้งอาจกระทบสิทธิของผู้อื่นจนได้รับความเดือดร้อน และผู้ที่บังคับใช้กฎหมายไม่สามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ นั่นคือสัญญาณบอกเหตุว่าสังคมนั้นกำลังเกิดปัญหาในทางกฎหมายอย่างหนัก และในที่สุดจะเกิดการเลียนแบบจากคนอีกกลุ่ม โดยอ้างสิ่งที่กฎหมายได้รองรับซึ่งอาจบานปลายไปสู่การเผชิญหน้าและห้ามหันกัน ยังไม่นับรวมการเปรียบเทียบของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งอยู่ภายใต้การประกาศใช้กฎหมายเช่นเดียวกัน ว่านี่คือสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยหรือไม่